สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูชื่อครูการพิชชาสมเขาใหญ่ค่ะ หรือจะเรียกชื่อเล่นก็ได้นะคะ ครูชื่อเล่นชื่อครูฝนนะคะ ซึ่งในชั้นป .สอง นะคะ เด็กๆจะได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูฝนนะคะ ซึ่งเราจะเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งคาบนะคะ โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูฝนก็มีการแนะนำรายวิชา และมีงานเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้เด็กๆทำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูฝนก็ได้แนะนำตัวกับนักเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่าในชั้นป .สอง นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนทั้งหมด หก หน่วยนะคะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ เรียนรู้วิทยาศาสตร์ หน่วยที่สอง สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา หน่วยที่สาม เรียนรู้ชีวิตพืช หน่วยที่สี่ วัสดุรอบตัวเรา หน่วยที่ห้า แสงในชีวิตประจำวัน หน่วยที่หก ดินในท้องถิ่นของเราค่ะ แต่ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด สาม หน่วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้างอ่าสำหรับในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะคะ เรื่องที่พวกเราจะเรียนมีดังนี้ค่ะอ่า หนึ่ง เรียนรู้วิทยาศาสตร์ สอง สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สาม เรียนรู้ชีวิตพืชสำหรับในคาบแรกนะคะ ครูฝนก็จะให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดไปในหน้าแรกนะคะ และก็ขึ้นหัวข้อว่าวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วงเล็บ Science and Technology นะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะะต่อไปก็ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุลนะคะ เขียนชื่อเล่นว่าชื่อน้องอะไร อยู่ชั้นป .สอง ทับไหนนะคะ เลขที่เท่าไหร่นะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ครูฝนก็ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ แต่วันนี้ครูฝนแค่ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน เราจะยังไม่ลงสู่เนื้อหานะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลว่าจะได้คะแนนมากหรือคะแนนน้อย เพราะการทดสอบก่อนเรียน ครูฝนแค่ต้องการทราบความรู้พื้นฐาน ความรู้เดิมที่นักเรียนมีอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันอย่างจริงจังนะคะ โดย ให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียน ลงในสมุดนะคะ ซึ่งมีชื่อเรื่องแบบทดสอบก่อนเรียนว่า การสืบเสาะหาความรู้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ โจทย์จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่ ห้า และหน้าที่ หก นะคะ โดยนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบห้า แล้วก็ตอบกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้ส่งครูฝนมาทางไลน์ส่วนตัว หลังจบคาบเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฝนก็ ขอจบการสอนออนไลน์ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของพวกเราไว้แค่นี้ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูฝนให้นะคะ ก็คือทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน สิบห้า ข้อ ทำลงในสมุด ย้ำนะคะว่าไม่ต้องลอกโจทย์ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ